เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ ทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประเสริฐยามัน ผู้ชนะเลิศการทดสอบกอรี ในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยมีนายมานิตทองแสง ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานให้ความหมายภาษาไทย จากนั้นนายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรีกราบบังคมทูลชีวประวัติของศาสดามุฮัมมัดโดยสังเขป งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เป็นงานฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิม เพื่อรำลึกถึงเกียรติประวัติ เชิดชูคุณธรรมคำสอน และ มุ่งมั่นปีศาสดามุฮัมมัด มุ่งมั่น และสร้างความตระหนักในการน้อมนำคำสอนและแบบฉบับอันประเสริฐยิ่งของศาสดามุฮัมมัดมาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิต เพื่อเกิดความรักและความสงบสุขแห่งมวลประชาชาติ งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ซึ่งสำนักจุฬาราชมนตรี สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด สมาคม มูลนิธิโรงเรียน องค์กรมุสลิม องค์กรภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เมษายนนี้ เพื่อนำเสนอเกียรติคุณของศาสดามุฮัมมัด ผ่านนิทรรศการวิชาการ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยมุสลิม รวมทั้งเพื่อแสดงศิลปะและวัฒนธรรมอิสลามที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมุสลิมที่บูรณาการกับสังคมไทยมาช้านาน และให้เกิดเอกภาพในการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม ตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายประเสริฐรามัน ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปชาย และนางสาวดารามูตะศรียะมูดี ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปหญิง ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายอดัม แวแมะ ผู้ชนะเลิศการประชันเสียงนกเขาชวา และพระราชทานโล่เกียรติคุณ แก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสในพิธีเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก
ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงศรัทธาและเจตนารมณ์ที่จะรำลึกถึงเกียรติประวัติอันประเสริฐของท่านนบีมุฮัมมัดแล้ว ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะน้อมนำจริยาวัตรอันงาม และหลักธรรมคำสอน ของท่านนบีมุฮัมมัด มาเป็นแบบอย่าง และแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วย หากชาวไทยมุสลิมทุกคน พร้อมใจการประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ และร่วมกันสร้างความรู้ความเข้าใจ ในหลักการของศาสนาอิสลาม อย่างถ่องแท้ถูกตรง ก็จะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ชีวิต ของแต่ละคน และสังคม ประเทศชาติ ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลาย อาจจะเป็นการสดุดี เกียรติคุณของท่านนบีมุฮัมมัดได้อย่างดีที่สุด
จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประสานศรีเจริญ ประธานฝ่ายพิธีการศาสนา อ่านบทร้อยแก้ว วันประสูติองค์พระศาสดาเป็นภาษาอาหรับ นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีนำกล่าวดูอา ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับ พร้อมอ่านบทสดุดีพระเกียรติคุณ และการประสานเสียงจากคณะกรรมการอิสลาม และอิหม่ามประจำมัสยิดต่างๆ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาทศมราชา มหาวชิราลงกรณ์ จำลองกำแพงและประตูของพระบรมมหาราชวัง ประกอบด้วยสายธารแห่งน้ำพระราชฤทัย ดุจมหาชลาลัยบรมราชจักรีวงศ์ ฉายภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี โฟโต้บูธ โครงการพระราชดำริที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมทั้งนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการการสร้างความเชื่อมั่นฮาลาลของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลผ่านแนวทาง สอง เอ ไอ ประกอบด้วย เอ ไอ วัน คือการฝึกฝนและปฏิบัติจริงในทุกมิติของงานด้านฮาลาลทางด้านมาตรฐานฮาลาลห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์เพื่อเกิดความเชี่ยวชาญและความเข้าใจเชิงลึกในการกำกับดูแลและพัฒนาระบบฮาลาลเช่นนิทรรศการสมุนไพรศาสดาแสดงตัวอย่างสมุนไพรที่กล่าวถึงในอัลฮะดีษที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามแนวทางของศาสดามุฮัมมัดเช่นฮับบะตุสซาดะหรือเทียนดำและอินทผลัมรวมทั้งนิทรรศการความรู้เรื่องมาตรฐานฮาลาลที่มุ่งส่งเสริมสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนและผู้ประกอบการเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตและธุรกิจอย่างถูกต้อง ส่วน เอ ไอ ทู คือการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนบริการการดำเนินงานฮาลาล เช่น การใช้ เอ ไอ เพื่อให้ระบบฮาลาลได้พัฒนาอย่างมั่นคง และสอดคล้องกับหลักการศาสนา เช่นนิทรรศการแสดงการติดตามความพึงพอใจและความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ผ่านแอปพลิเคชันฮาลาลรูทเสนอการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ฮาลาลของผู้บริโภค ผ่านกิจกรรมต่างๆ